วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับรายการ Nothing r e a c t i o สวัสดีครับคุณบอลครับ <cl aps> สวัสดีครับเจนครับผม <cl aps> สวัสดีครับโนครับ <cl aps> สวัสดีค่ะเอินค่ะ <cl aps> สวัสดีค่ะนัทค่ะ <cl aps> ตบเหมือนมารายาท <cl aps> มั้งเลยอะคุณ <c oughs> <c oughs> ต้องังมา ค่ะทุกคนทุกคลิปนะคะเราจะมีคอมเมนต์นึงปรับหมุดไว้นะคะทุกคนใครอยากแนะนำให้พวกเราリกชั่นตรงไหนเนี่ยให้คอมเมนต์ใต้แล้วคอมเมนต์ที่เราปรับหมุดไว้เท่านั้นนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดไ like, ลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตาม Subscribe <c oughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ <c oughs> แล้สามารถตอนสมัดเว้นและเว้นปาทันตอนนี้ แล,และสถาบันสต้ดิโอเรามีหมด3ที่นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยู่ใกล้ก็สามารถติดต่อเข้ามาเรียนได้ผม <Yeah. S 2> เรียนเรามีทั้งหมด3ที่ที่แรกบอดแดนสตูดิโอพัทยาเบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยครับผมที่สองบอดแดนสตูดิโอรลยองเบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยนะครับที่สามบอดแดนสตูดิโอชนบุรีครับเบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้แหละครับใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็สามารถเข้าไปเรียนได้นะครับผม ที่สถาบาันของเราเราสอนให้คุณเต้นเป็นไม่ใช่ตเต้นได้ถ้าอยากรู้เป็นไงก็เข้ามาเรียนกันนะครับพี่เอิญวันนี้วงอะไรอ่ะเราดูวงอะไรอ่ะวันนี้เราจะมาดูวง X G เราเคยดูป่ะไม่เคยคะ่ะเขาเพิ่งเดบิวต์เขาเพิ่งเดบิวต์เมื่อ18มีนาชื่อเพลงว่า p i p p y Toe อ๋อเร็วๆมาปิโถสปิโเรื่องการเต้นแบบโดดเด่นมากเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบไปเต้นที่สตูเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะหนูเห็นเยอะอยู่นะเอ็กซ์เ y อรอะไรเหมือนเป็นแบบเป็นอยู่ในค่ายที่เขาอนันกัน่ะเอกกันอะเหมือนถูกใช่ค่ะ้ที่ไปอ่านมาจะมีเอกลักษณ์การเต้นใช่แบบว่าโดดเด่นด้านการเต้นอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็เพิ่งเดบิวต์มา ก็เลยมีคนมาเม้นขออยู่ใช่ไหมมีคนแนะนํามาก็เลยโอเคค่ะลองดูใช่น่าจะแบบเดือดอยู่เฮ้ยอยากเห็นแล้วอะวงผู้หญิงผู้ชายอะวงผู้หญิงค่ะมีเจ็ดคนอยากรู้เออเป็นไปได้ขึ้นโทขึ้นโทรขึมันจะมีท่าแบบคล้ายๆไมเคิลแจ็กสันแบบดูแล้วใช่เหรอมาดูเลยเฮ้ยต้องดูไาไปดูเลยครับทีนี้เดี๋ยวเราจะดูเป็นแบบเวอร์ชั่นโคลียอกราฟี

สวยน่าจะไทยนะเว้ยมีคนไทยไหมไม่รู้เลยโอ้โอ้อ๋อเต้นด้วยช่ไปเท้าแบบชี้ซิกซิลดินบีดอาจจะหมายถึงแบบเ้อเพย์ได้ไงไปเท้าจิ๊กแคลปเหรอเออ

โอ้โหเดียวโคตรเก๋เลยโอ้ยใช่เอกลักษณ์เป็นความได้แบบแปลกเดีะใช้ความเป็นแคปด้วยใต้องส่อนทอร์เนนไม่ต้องเต้นเต็มแบบไม่เป็นเดมโอ้ใชออ

ตอนจบแบบทิมี่โรงี้ป่าทนีปี้ทิปปี้กระแทกอยู่ในน้ำใครเอ็กโคลเลคหรอเอ็กเกลส์เอ็กเกลส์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 อะไรปรันนะคะเอ็กโเลเอ็กโลเลคชื่อใคายาก้อกาเอ็กโลเกถ้าถูกงไงอะถามชื่อเเอ็กโลเล่ใช่รอพกไม่มีเอม เอามันก็เนี่ยเ็กเ็กเ็กเอกเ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 อกเอชเด็ดค่ะเออโอ้โหคุณพะแบบน้อยอยากดูเวอร์ชันแบบแท็กทีคืออย่างที่บอกชอบผู้หญิงคนคนหนึ่งที่บอกว่าเหมือนเจนเนี่ยจะสั่งทรงผมเออความความความเป็นคือไม่ได้เหมือนคมีเอกลักษณ์ของเขาแต่มันทำให้ feeling ที่เรารู้สึกเหมือนแบบว่าภาพสมัยก่อนคือเราเห็นภาพแบบหุ้ยแวบหนึ่งที่เขามาแต่บอกได้เลยว่าวงเนี้ย มีเอกลักษณ์การเต้นที่แปลกจริงๆแปลกแปลกมากๆมันไม่ใช่เป็นการเต้นธรรมดาแต่ว่ามันจะเป็นการเต้นที่รู้สึกว่าการใช้อุปสงค์แทปบีบอยอุปสง์แต่เอามา m i ์ใหม่เป็นสไตล์ค่ะขาโดยที่ใช้ขาไปเล่นขาแล้วในการหักขาหมุนอะยากนะยากหมุนให้เท่ากันอะหมุนให้เท่ากันเนี่ยเนี่ยขนาดนขณะี้เราดูยังรู้สึกว่าโชคดีที่ดูเนี่ยคือภาพมันสวยและดูความฟิตของศิลปินคือมันแปลกเนอะมีภาพนี้ด้วยฮะ อ๋อใช่ที่เอแล้วองศาตัวเขาอะเท่ากันมากใช่ตอนเองอ่ะคือถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ทำท่าพวกเนี้ยเราจะรู้จุดที่แบบว่าเราต้องก้าวขาละแต่เนี้ยเขาเองเกิดเกือบ45องศาเราค่อยก้าวสเต็ปออกไปคือฝืนมากและพร้อมกันมากออเจนคิดเลยว่าเอ๊ะเขามีเครื่องพูดมาแล้วพูดอะไรตอนนี้นะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้เดี๋ยวรีเทิร์นนะครับไอ้คำพูดเนี่ยว่ามันคืออะไรของไมคเฟย์แจ๊สันเดี๋ยวเรา อไปพบกันเลยในช่วงลีแค